Hello hi how are you today? เจอกับ One Minute กับครูแอมนะคะพูดในเรื่องของการ text ละกันเนาะ บางคนเจอคำว่า O T W แล้วก็คำว่า B T W มันคือคำย่อแต่รู้แล้วแหละ มันคือคำย่อ แต่มันแปลว่าอะไร เริ่มจากคำว่า O T W it stands for on the way on the way แปลว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่ากำลังอยู่ระหว่างทางอย่างเช่น Where are you Amy? เออ I'm on the way ฉันกำลังไปอย่าเพิ่งรีบสิแกรอแป๊บหนึ่งนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือ B T W นั่น it stands for ย่อมาจากคำว่า by the way by the way ที่แปลว่าหรืออีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้ในการเวลาเปลี่ยนบทสนทนากันนะคะ อย่างเช่น It was fun last night. By the way, did you get your money back? เมื่อคืนสนุกมากเลยแต่ว่า เฮ้ยแกหรืออย่างหนึ่งเนี่ย แกได้เงินคืนจากบาร์เทนเดอร์หรือยัง อย่าลืมไปทวง ไปฝึกกันนะคะ By the way, on the way. Bye.